สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์ aiyakool อีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้นะคะพบกันใน EP ที่ 3 แล้วสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูมาสอนเรื่อง ความเป็นมาของคอมพิวเตอร์นะคะว่าเป็นไง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คอมพิวเตอร์คืออะไรนะคะ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นทำหน้าที่เหมือนสมองช่วยประมวลผลและแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะคะ
ประวัติของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกันอยู่ในทุกวันนี้ เป็นผลมาจากการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือในการคำนวณ ซึ่งมีวิวัฒนาการมานานแล้ว เริ่มจากเครื่องมือในการคำนวณเครื่องแรกคือ ลูกคิด ที่สร้างขึ้นในประเทศจีนเมื่อประมาณ 2-3,000 ปีมาแล้ว ปีค.ศ. 1500 มีเครื่องจักรคำนวณที่ใช้สำหรับการคำนวณทางคณิตศาสตร์พื้นฐาน ของลีโอนาร์โด ราวินชี ชาวอิตาลี ปีค.ศ. 1612 มีอุปกรณ์คำนวณเนเปียโบน หรือแท่งคำนวณของเนเปีย ประดิษฐ์โดย จอห์น เนเปีย นักคณิตศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ ปีค.ศ. 1622 มีเครื่องสไลด์รูล ประดิษฐ์ขึ้นโดยวิลเลียม ออกเตรด นักคณิตศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ ซึ่งนำเอาหลักการของเนเปียมาพัฒนาขึ้นเป็นเครื่องสไลด์รูล ปีค.ศ. 1642 เบล ปาสคาล นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ได้ประดิษฐ์เครื่องคำนวณช่วยบวกเลขที่เรียกว่าเครื่องคำนวณของปาสคาล หรือปาสคาแลน จนกระทั่งในปีค.ศ. 1822 ชาร์ล เบบเบจ นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้ประดิษฐ์เครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องหาผลต่าง สามารถคำนวณหาค่าตัวเลขของตารางทางคณิตศาสตร์ได้ และยังพยายามสร้างเครื่องคำนวณอีกชนิดหนึ่งเรียกว่า Analytical Engine โดยมีแนวคิดในการทำงานของเครื่องออกเป็น 3 ส่วนคือ ส่วนเก็บข้อมูล ส่วนควบคุม และส่วนคำนวณ ซึ่งแนวคิดนี้ถูกนำมาใช้เป็นต้นแบบของเครื่องคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน ชาร์ล เบบเบจ จึงได้ถูกขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ ปีค.ศ. 1842 เลดี้ออกุสตา เอดา ไบรอน บุตรสาวนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษ ได้รวบรวมเกี่ยวกับเครื่อง Analytical Engine เพิ่มเติม และยังคิดค้นขั้นตอนในการตั้งคำสั่งของเครื่องลงในหนังสือ ซึ่งเป็นแนวคิดที่คล้ายคลึงกับการเขียนโปรแกรมในปัจจุบันมากที่สุด จึงได้รับการยกย่องให้เป็นนักโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก และในปี ค.ศ. 1937 ดร.จอห์น วี อธานาซอฟ และคลิฟฟอร์ด เบอร์ลีย์ แห่งมหาวิทยาลัยไอโอวาสเตท เป็นผู้สร้างเครื่อง ABC อธานาซอฟ เบอร์ลีย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรก โดยอาศัยการทำงานของหลอดสุญญากาศเป็นวงจรไฟฟ้า วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น 5 ยุคดังนี้ ยุคที่ 1 คอมพิวเตอร์ยุคหลอดสุญญากาศ ยุคที่ 2 ยุคทรานซิสเตอร์ ยุคที่ 3 ยุควงจรรวม ยุคที่ 4 ยุค VLSI และยุคที่ 5 ยุคเครือข่าย และยุคที่ 5 ยุคเครือข่าย และยุคที่ 5 ยุคเครือข่าย